ที่วัดอุณหภูมิที่ติดมากับมือถือไม่สามารถนำไปคุยอวดได้ เพราะมันไม่ได้บอกอุณหภูมิที่ถูกต้อง มือถือเป็นอุปกรณ์ที่ปล่อยความร้อน อีกทั้งผู้คนยังเก็บมือถือไว้ในกระเป๋า ซึ่งทำให้มันร้อน มือถือส่วนใหญ่ยังคงมีที่วัดอุณหภูมิ แต่มีไว้สำหรับแบตเตอรี่ ถ้ามันร้อนเกินไปมือถือก็จะถูกปิดลง แม้ว่าอุปกรณ์ของคุณจะไม่สามารถทำงานเป็นที่วัดอุณหภูมิได้ด้วยตัวเอง แต่มันมีแอปวัดอุณหภูมิมากมายสำหรับ Android และ iPhone ยิ่งกว่านั้นมือถือ Android บางยี่ห้อ เช่น Samsung Galaxy สามารถเช็คระดับความชื้นในอากาศได้ ในแอปสุขภาพที่ Comfort Level อีกหนึ่งสิ่งที่มือถือส่วนใหญ่ในปัจจุบันไม่มี คือแบตเตอรี่ถอดได้ เหตุผลสำคัญที่สุดคือมือถือที่บางและเบาขึ้น แบตเตอรี่ที่ถอดไม่ได้ใช้พื้นที่น้อยกว่าและเบากว่า เทคโนโลยีนี้ยังช่วยให้มีการผลิตมือถือกันน้ำได้ และปกป้องอุปกรณ์ของคุณจากฝุ่นต่างๆสมาร์ทโฟนของคุณไม่ได้มาพร้อมกับโหมดถ่ายภาพกลางคืน เพราะมันจะแพงเกินไป ผู้ผลิตมือถือไม่ต้องการเปลืองเงินมากมาย กับสิ่งที่คุณจะใช้แค่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ถ้ามือถือของคุณมีโหมดนี้ มันจะทำให้แบตเตอรี่ลดไวมากเช่นกัน แต่กล้องสมาร์ทโฟนของคุณสามารถถ่ายรูปใต้น้ำเจ๋งๆได้ง่ายๆ ซึ่งคุณไม่ต้องใช้เคสกันน้ำแพงๆ แค่ใส่มือถือของคุณไว้ในภาชนะแก้ว เช่นแก้วน้ำ เหยือกแก้ว ขวดแก้ว แต่ต้องระวังอย่างมาก ไม่ให้ด้านบนของภาชนะเหนือพื้นผิวมีน้ำเข้า โอ้ มันสำคัญมาก ถ้าคุณเป็นผู้ใช้ iPhone คุณสามารถสร้างอีโมจิและ shortcut ข้อความได้เอง ไปที่ตั้งค่า คีย์บอร์ด แทนที่ข้อความ ตรงมุมบนขวา คุณจะเห็นเครื่องหมายบวก กดตรงนั้น และเพิ่มวลีเพื่อใช้อีโมจิ หรือพิมพ์ตัวย่อ ครั้งต่อไปที่คุณพิมพ์สัญลักษณ์หรือตัวอักษรนี้ คำที่ต้องการจะเด้งขึ้นมา หากคุณพยายามจะทำงานแต่วาง iPhone ไม่ได้สักที ทำให้มันน่าดึงดูดใจน้อยลง ด้วยการเปิดระดับสีเทา ไปที่ตั้งค่า การเข้าถึง การช่วยเหลือจอแสดงผล และเลือกฟิลเตอร์สี จากนั้นให้เปิดระดับสีเทา แล้วหน้าจอของคุณจะมืดทึบขึ้น และน่าดึงดูดน้อยลง ในปัจจุบันสมาร์ทโฟนส่วนมากสามารถสแกน คิว อาร์ Code โดยไม่ต้องติดตั้งแอปเพิ่มเติมใดๆ สำหรับบาร์โค้ดอาจเป็นเรื่องยากกว่านิดหน่อย แต่หลังจากโหลดแอป Barcode Scanner คุณสามารถเช็คราคาของด้วยมือถือได้ หากคุณต้องการความปลอดภัยของมือถือ Android อย่างจริงจัง คุณสามารถเข้ารหัสข้อมูลได้ ไปที่ตั้งค่า ความปลอดภัย เข้ารหัสอุปกรณ์ คุณจะต้องสร้างพิน หลังจากนั้นจะสามารถใส่รหัสข้อมูลได้ ตั้งแต่พาสเวิร์ดยังบทสนทนาส่วนตัว มือถือ Android บางรุ่นสามารถใช้ท่าทางหรือการขยับมือในการสั่งการได้ เลือกตั้งค่า อุปกรณ์ของฉัน การเคลื่อนไหวและท่าทาง การเคลื่อนไหวฝ่ามือ นี่จะทำให้คุณปิดเสียงหรือหยุดวิดีโอ และถ่ายภาพหน้าจอ ด้วยการปัดฝ่ามือเหนือหน้าจอได้ คุณสามารถหารูปที่ต้องการท่ามกลางรูปเป็นพันรูปได้อย่างรวดเร็ว โดยใช้ฟังก์ชันค้นหา ส่วนมากมักจะอยู่ด้านบนของแอปรูปภาพ ที่นั่นคุณสามารถดูรูปแยกเป็นหมวดหมู่ เช่นพิมพ์คำว่าสุนัข และทุกรูปที่เกี่ยวกับสุนัขก็จะโชว์ขึ้นมา เคยถ่ายวิดีโอใน iPhone และอยากจะถ่ายรูปไปด้วยหรือเปล่า เมื่อคุณกำลังบันทึกวิดีโอ จะมีปุ่มสีขาวบนหน้าจอ ให้กดมันและคุณจะถ่ายรูปได้ โดยไม่ต้องรบกวนวิดีโอเลย ใช้แท่งไฟในการเพิ่มเอฟเฟกต์เจ๋งๆ ให้กับรูปในมือถือคุณ นำพวกมันจำนวนหนึ่งมาไว้ที่หน้ากล้อง รูปภาพของคุณจะไม่โฟกัสเล็กน้อย พร้อมแสงเบลอๆสีสันสดใสที่พื้นหน้า มือถือ Android บางรุ่น มีคุณสมบัติที่น่าทึ่ง หน้าจอมือถือจะสว่างขึ้นเฉพาะตอนที่คุณดูมัน นี่สามารถรักษาพลังงานแบตเตอรี่ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยทั่วไปแล้วมันจะสามารถเปิดปิดได้ โดยไปที่การตั้งค่า จอแสดงผล และ Smart Stay มันยากที่จะบอกว่าใครโทรมาตอนโทรศัพท์สั่นอยู่ในกระเป๋า โชคดีสำหรับคนที่ใช้ Android มันเป็นไปได้ที่จะปรับแต่งการสั่นให้แตกต่างกันไปตามรายชื่อผู้ติดต่อ ไปที่รายชื่อผู้ติดต่อ เลือกชื่อและเลือกแก้ไข เลื่อนลงมาข้างล่าง และเลือกตัวเลือกเพิ่มเติม รูปแบบการสั่น คุณสามารถเลือกหนึ่งในรูปแบบการสั่นที่มีอยู่ หรือจะสร้างขึ้นมาเองก็ได้ มือถือ Android บางรุ่นมีปืนอินฟราเรดในตัว จึงสามารถใช้มือถือแทนรีโมทได้ โหลดแอปพิเศษจาก Google Play คุณจะสามารถสั่งการทุกอย่างที่ทำงานด้วยสัญญาณอินฟราเรดได้ ตั้งแต่กล่องเคเบิลไปจนถึงประตูโรงจอดรถ คุณสามารถสอน Siri ให้ออกเสียงชื่อ หรือคำที่ใช้บ่อยได้อย่างถูกต้อง เปิดใช้งาน Siri และขอให้โปรแกรมพูดคำที่ออกเสียงผิดเป็นประจำ เมื่อคุณฟังแล้วให้คอมเมนต์ว่าเธอพูดผิดและออกเสียงคำที่ถูกต้อง หลังจากนั้นคุณจะเห็นรายการตัวเลือกที่สามารถใช้ เพื่อให้ Siri ออกเสียงได้อย่างถูกต้อง ฉีดน้ำลงบนแว่นตาและถ่ายรูปผ่านเลนส์ข้างหนึ่ง มันทำงานเหมือนฟิลเตอร์เจ๋งๆชั่วคราว และมีจุดเบลอๆมาช่วยตกแต่งภาพยังไงล่ะ ถ้าคุณต้องการแก้ไขบางข้อความที่คุณพิมพ์ใน iPhone ให้กด Space Bar ค้างไว้ มันจะเปลี่ยนคีย์บอร์ดให้เป็น Trackpad ซึ่งคุณจะสามารถเคลื่อนย้ายเคอร์เซอร์ไปที่ไหนก็ได้ คุณสามารถใช้สมาร์ทโฟนเป็นเข็มทิศตอนไปเดินเขาได้ อุปกรณ์สมัยใหม่มักติดตั้งเซ็นเซอร์ทุกรูปแบบ พวกมันไม่เพียงแค่รู้ว่าทางไหนขึ้นหรือลง แต่ยังบอกทิศใต้ทิศเหนือได้ด้วย โหลดแอปเข็มทิศมาสักหนึ่งแอป และมือถือของคุณจะช่วยนำทางในป่าได้ คุณสามารถยกเลิกคำที่พิมพ์ผิดใน iPhone ได้ง่ายๆ ด้วยการเขย่ามัน คุณจะเห็นตัวเลือกถอยกลับหรือ Undo เด้งขึ้นมาบนหน้าจอ ถ้าคุณใช้ Android คุณสามารถโหลดโมดูลเขย่าเพื่อถอยกลับ และคุณจะได้ผลลัพธ์เดียวกันเลยล่ะ มือถือ Android บางรุ่นจะให้คุณใช้ OK Google ในการสั่งการแม้หน้าจอจะดับอยู่ ถ้ามือถือคุณสนับสนุนฟังก์ชันนี้ คุณสามารถปลดล็อกมือถือได้ด้วยเสียงตัวเอง ให้ไปที่ตั้งค่าและเลือก Google ค้นหา ผู้ช่วยและเสียง เสียง และกดที่จับคู่เสียง และถ้าคุณมีตัวเลือกปลดล็อกด้วยการจับคู่เสียงให้เปิดมัน เมื่อคุณลงชื่อเข้าใช้ Google Chrome มือถือ Android ของคุณจะสามารถเข้าถึงแท็บอื่น ๆ ที่เปิดจากอุปกรณ์เครื่องอื่นได้ ตราบใดที่พวกมันลงชื่อเข้าใช้ด้วยชื่อเดียวกัน วิธีนี้คุณสามารถทำงานกับแท็บ Chrome จากออฟฟิศของคุณในมือถือระหว่างทางกลับบ้านได้ แค่เลือกอุปกรณ์อื่น ๆ ในเมนู หรือหน้าแท็บใหม่ ถ้าคุณเห็นเครื่องบินบินต่ำๆในละแวกบ้าน คุณสามารถหาได้ง่ายๆว่ามันมุ่งหน้าไปไหน โดยการถาม Siri เกี่ยวกับเครื่องบินที่อยู่เหนือศีรษะของคุณ โปรแกรมจะแจ้งทันทีว่าสายการบินใดกำลังบินอยู่ใกล้ๆ ที่ความสูงเท่าใด และมุ่งหน้าไปไหน ถ้าคุณใช้ Android คุณสามารถซิงค์มือถือกับคอมได้ ด้วยความช่วยเหลือจากแอปพิเศษ เช่น Mighty Text มันอนุญาตให้คุณส่ง และรับข้อความที่เชื่อมกับเบอร์มือถือจากเดสก์ท็อป แล็ปท็อป หรือแท็บเล็ต และคุณจะได้รับการแจ้งเตือนของมือถือในคอมด้วย ถ้าคุณหลับขณะฟังเพลงใน iPhone อยู่บ่อยๆ ใช้ตัวจับเวลาสิ มันจะปิดเพลงให้ในเวลาที่มีการระบุไว้ ให้เปิดแอปนาฬิกา กดที่ไอคอนจับเวลา เลือกเวลาที่ต้องการ และเลือกตอนที่หมดเวลา จากนั้นเลื่อนไปยังล่างสุด และเลือกหยุดเล่น เปิดโหมดเครื่องบินในมือถือเพื่อให้การชาร์จไวกว่าปกติ ถ้าคุณต้องการปิดแอปหลาย ๆ แอปใน iPhone ในครั้งเดียวให้ใช้หลายนิ้วปัดหน้าจอขึ้น มันจะทำให้คุณปิดแอปทั้งหมดที่เปิดอยู่ในครั้งเดียว การเปิดโหมดห้ามรบกวนจะปิดเสียงแจ้งเตือนของคุณ แต่ถ้าคุณกดไอคอนห้ามรบกวนในศูนย์ควบคุม คุณจะสามารถปรับแต่งฟังก์ชันนี้ได้ เช่นตั้งค่าโหมดนี้ให้ทำงานตอนกิจกรรมต่างๆจบลง หรือจนกว่าคุณจะออกจากสถานที่เฉพาะ คุณไม่จำเป็นต้องกดลบทั้งหมดหลังจากพิมพ์เลขผิดในแอปเครื่องคิดเลขใน iPhone แค่ปัดไปทางซ้ายของหน้าจอตัวเลขและคุณจะลบแค่ตัวเลขล่าสุดออกไปคิดคิดดูแล้วเมื่อก่อนเราใช้มือถือแค่โทรคุยกับคนอื่นเท่านั้นเองเนอะ เฮ้ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณและนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบแค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวาและอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส